ชิบหายแล้วข้างหน้านั่นกี่คนน่ะ เฮ้ย
35 คนพี่
เดี๋ยวเฮ้ยรอด้วยทันอยู่ทันอยู่
พี่ผมว่าไม่ต้องโดดอ่ะพี่โดดลงท่อขวาด้วยท่อขวาท่อซ้าย
ได้อยู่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 
เหรอ
เร็ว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 
<laughs> เรียบร้อย
ไปแล้วคนโดด
มันช้าจังวะ
<laughs>
ไอเวนเอ้ย ไปท่อแล้วกันกูไป
เรียบร้อย
ยังไม่ได้แตะขอบท่อเลย
มา extreme
รอบที่สามแล้วครับ
ท้าทายกันหน่อย
เย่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 
ต้องตายศูนย์เท่านั้นครับ
เออแล้วเรามือใหม่อ่ะเขาเปิดห้อง
ด่านแรกๆมันลุ้นมาก
extreme กันอ่ะ โห
ดันแรกค่อยคนลุ้น
เดิน
คือเราจะวิ่งมัวซั่วไม่ได้ทุกชีวิตมีค่า
เละ
เดินเก่งเลย
อยากให้รู้จะเอาผมมาทุกไลฟ์แม้ไม่ค่อยได้แม่ไม่ค่อยคอมเมนต์ อยากให้รู้จังว่าผมมาทุกไลฟ์แม่ไม่ค่อยคอมเมนต์
แม่ไหม
อ๋อไม่เป็นไรครับ คุณแม่ไม่คอมเมนต์ไม่เป็นไรครับผมแต่ผมเมนต์ใช่ไหม
โอ้โห
ด่านนี้โคตรยาก
ด่านนี้เอ็นเอียงหรือเปล่าเนี่ย
โหตาย
กองทุนครับ
ขอบคุณฟอสซีด้วยครับผมคอมโบ
กองทุน ด่านกองทุน
ดูงี้เรามงบ่อยๆดีกว่าเราจะได้มี50 50 50รัวๆใช่ไหมเปิดกล่องเลยครับขอบคุณฟอสซีครับผมขอบคุณครับ พวกเรา
โอ
เปิดเล้ย
เทกระจาดแน่นอนด่านนี้
สวัสดีคุณแม่ เออเว้ย แม่ไม่ค่อยได้เม้นทีโดนเลยเป็นไง
แต่ละคนเขามีชุดกันหมดเลยอะเราไม่มีชุดอยู่คนเดียว
มาพวกเราแบ่ง2 ทีมด้วยนะ
ไปแล้ว โอ
ฮะใช่เหรอ
้
มันแบ่งแบบคนละกลุ่มอะ
อ๋อ
ชิบหายละ ไปก่อนชนะไปก่อนชนะ ครับ เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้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 ยน่ากลัวจริงๆ
ไปขวาด้านทีมขวาทีมขวา เดี๋ยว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 
เออไปแล้ว
โอเคตาย
เฮ้ยอุ้ย
โอ้ยลึก
รอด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 
มันยกขึ้นพอดีอ่ะ
รอดัง
ไม่มันเลยเทกระจาดผมคนเดียว
ลุ้นขนาด ลุ้นจัด ลุ้นจัด รับปะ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 เป้าไงปะปะเป้า สมาจริงสมาจริงนี่หว่า เขาเล่น safe ไปเลยนะ
ไปแล้วครับวิ่งไปก่อนมีคนจะไปจะลงกองทุนแต่ตก
พี่เอกอยู่ไหนวะนี่ไง
ไม่ลงเฮ้ยเฮ้ย เกื
กองทุน
อบละ
ต้องเลือกเป็นตัวละคร
กองทุน
เกือบละ
สิ
สอง
เช็คดีๆเช็คดีๆเช็คสภาพรถดีๆครับระวังยางแบน
จะเข้าแล้วพี่เอกจะเข้าแล้ว
ระวังยางแบนครับ เฮ้ย
ผ่าน
เอ้ย
เอ๊ะ
เรียบร้อย
นี่ไงมายืนอยู่หน้าเส้นชัยแล้วอย่างไวอ่ะ
ปัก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  ขอบคุณไบโอแมนด้วยห้าเป็นไงเมื่อกี้นี้ อย่างมัน
ดูนะหมู่บ้านเขา สวยกว่า
ตกกันกี่คนนะ
คืออย่างน้อยก็สองสองอะอย่างน้อยๆเลยพี่
ไปดีกว่าเรา
โอ้เวลาหมดเวลาหมดไม่เข้าอ่ะเอ้าคนเมื่อกี้ไม่เข้า
ยอดครับ
คือผมกับพี่เบิร์ดอะปั่นไฟแล้ว
อ๋อเข้าไปแล้ว
เพนเป็ดดำ
ล่วงอีกแล้วไม่เคยผ่านด่านแรกเลย
เอ็นเอียงอ่ะ
ผมโดนไอ้ไม้นวดแป้งอีกแล้วเมื่อกี้
เออ
วิ่ง20เท่าเมื่อกี้เลยอะ
หายรูแป้ง
แต่เจมยังรอดอยู่
ผมไปแล้ว
อ้าว เหลือกูอีกแล้วเหรอ
ใช่ นายต้องแบกทีมนะ
<laughs> ไม่รอดด่านแรกสักที
เฮ้ย
คอร์สเราเหลือแค่พี่แล้ว
เรามาตั้งกฎกติกาปะล่ะ ด่านนี้ เข้าตรงกลางอย่างเดียวนะครับห้ามอ้อม
โอ้โห
เอ้ยน่าสนใจนะไอ้หมายถึงใบ
ตาย
ไอเนี่ยตรงเนี้ย
สุดท้ายใช่ไหม
พัดลมปั่นแน่
วัดใจปะล่ะ
ใบพัดรองสุดท้าย
วัดใจเลยวัดใจเลยใจใจกันหน่อยใจใจกันหน่อย
ไปเลย
มา
ใจใจกันหน่อยครับใจใจกันหน่อย ไปกันเลย
เฮ้ยตัวเรืองแสงว่ะ
คนจริงต้องตรงกลางปะวะ
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วอันนี้คน
คนมันจริง
ซันตาคลอส
คนมันจริง จะมาจริงจะมาจริง ไปแล้ว
เจอเลนกลางครับออมิดออมิดออมิด
ออมิดโอเคมิด
เนี่ยหัวลำโพงนี้มาบ่อยนะเนี่ย
ดูจากตรงนี้ก็ไม่น่ารอดแล้ว ดูถ้าใครที่อ้อมแสดงว่าไม่ได้ฟัง stream ปิดเสียงเล่นอยู่
เสียงเล่น
ปิดเสียงเล่นชัวร์ ดูใครเฮ้ยเขาไม่อ้อมกันดูเฮ้ย
เฮ้ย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 ของจริง
ของจริงเอามีคนอ้อมคริสซี่ ไปแล้วคริสซี่
พี่เอก
มาดูกลาง
เรียบร้อย
โอ้ย
อ้าวโดน
เอาเฮ้ย
เดี๋ยวมัน
เข้าเลยเอาเฮ้อ
เฮ้ย
อ่ะ
ล่วงไปเร็ว
โอเคฟรีตายแล้วทุกคนกรรมการห้องครับ
เปียตายครับ เปียตายครับผม
กรรมการตาย
โอ้โห เอา
กรรมการไปก่อนคนแรกเลย
ลงไป กรรมการ
การ
ผู้คุมกฎ
โดนก้านไม้คอมโบ กรรมการ
ตรงกลาง ไม่มีใครแล้ว
เหลือ9 คน
เหลือ 9คน ตรงกลางนี่เอาเรื่อง
เอาอย่างเรื่อง
ไปก่อนเพื่อนเลยครับ คนจริง <laughs> ตั้งกฎเองตายเอง กลางเท่ากับนั่งดู ร้อนในนั่งชมอีกแล้วโอ้โห
นั่งชมยาวๆเลยครับ
ไอ้หนังนี่มันตกยากไหมเหรอ
ตกยากพี่ มันมีพื้นข้างบนข้างล่างเนี่ย ถ้าตกนี่แน่ต้องข้างๆเดียว
แล้วถ้า อยู่น้ำตก
<laughs> ไม่มีน้ำตกหรอพี่
ตายด่านแรกทุกรอบเลย
นี่ไงคนมันจะตกไปตรงเด้งกบ
โอ้ด่านนี้ โอ
ค่อน้ข้างยากครับแมตช์นี้ ดูครับดูทรงครับ
ว้า
โอ้ มาครับลาแซสเตอร์ครับผม ปั๊มบัมไปตรงกลางครับดูเหมือนว่าจะ easy ครับเฮ้ยอยากได้ชุดกระเป๋ามั้งอะ
ติม ผ่านไอติมไป
ผมอยากได้ชุด
เอ อ
กระเป๋าโดนัทอะ เบลนดี้ มังกัดครับผมมังกัด
เฮ้ยเขาใจเย็นมากเลยอ่ะอันเนี้ย เขาค่อยๆไปอ่ะ
มึงกัด
เออ
เฮ้ยทำไมชื่อเขาหยาบคายจังอะคนเนี้ย
ชื่ออะไรครับ
พี่เบิร์ดเนี่ยไอ สีม่วงใส่กางเกงบ็อกเซอร์เนี่ย
ดึง
คัทเหรอ
มึงกัด
อ๋อ
เข้าไปแล้ว
เดี๋ยวมังคุดแม่เหรอพี่
เออ
อ๋อ
อุ๊ย
พี่บอกว่ามึงขุด
โอ้ย
คอมโบด้วยแรด
โคตร โด
เป๋เลยโดนเรียกชื่อ
โคตรแบบว่า มึงกัด
กัด
เอาว่ะโดนดังโง่
อือหือ
มึงกัดครับ
จบเหลือ 8 คน
เดี๋ยว
เออ น้องลำโพงตายไปแล้ว
ตกคนเดียวโคตรเหงา
เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้มันบอกว่า qualify 9รับ9คนแล้วเราเริ่มด้วย9ด้วยนะ แต่มีคนตกเหวไปคนหนึ่ง
เรียกชื่อทำเสียทรงเลยเฮ้ย
เฮกซากอนเน่
โอ้โหด่านนี้
เฮกอาโกน
มีพอสแป๊บหนึ่งด้วยนะนึก
นึกอยู่
เอกกด
ใช้เวลานึก
เฮ้ยเดี๋ยว
มาแล้ว เอาลงมาก่อนเลยว่ะ
ไอ้กระเป๋าโดนัท เท่จัง มันมีขายในร้านหรือเปล่าตอนนี้
ลองไปดูป่ะล่ะ
เดี๋ยวนี้ของขายในร้านมันเยอะมากเลย
พี่เอกกิน2ชั้นตลอดด่านนี้
มามังคุด
พี่เอกสู้ๆน้องลงพี่เอกเลยด่านนี้
ถูกปะ
บุญไปแล้วดิ
ไม่ใช่
ตายไปแล้วดิ
โอ้โห
โอ้แล้ว ดูชั้นล่างสุดดูแผนของเขา
โอ้โหโอ้โห
ใครอ่ะใครอยู่ล่างสุดอะพี่
ดูเขาทำ
โอ้โห
USM 10เนี่ย
เขาเจาะรู้อ่ะ
โอ้โหโอ้โห
โอ้ ดูเขาเจาะ
โอ้โห
alert alert
โดนยิงไว้อยู่แล้ว
alert ครับทุกคน
alert
ข้างล่างกำลังโดนเจาะ
จะรอดไหมวะ ข้างบนเขาลอยกันอยู่เขาถ่วงเวลาสุดๆเลยอะ
ทุกคน
งูกัดกำลังประคองตำแหน่งอยู่ที่ชั้นสอง
โอ้ ผมว่าข้างล่างเขาหมดที่เล่นก่อนว่ะกว่าข้างบนจะลงมา
เออ
ไม่มี
เนี่ยยังเหลืออีกตั้งหลายชั้นเนี่ย
เหลือรอบนอกอย่างเดียวก็ได้อยู่นะคิดว่า
ไม่มีที่ให้ยืน
แล้วก็โดดรอบนอกเรื่อย
ยัง อยู่อีกเหรอ
Play safe Play safe ครับ play safe ตอนนี้
เฮ้ย
อย่าได้ล่วงไปข้างล่างนะครับ
ช่วงเวลาแห่งความเป็นจริงครับตรงนี้ USM 10เดี๋ยวมาเจาะแผ่นฟ้า
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ครับให้ไม่เหลือแล้วมีคน
ตกไปแล้วหนึ่งคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเอ
เราตก
เฮ้ย
อ
กันหมดเลยเฮ้ย โอ้โห ได้เรื่องจริงครับ
นี่มันเป็นแผนการ
เราเป็นการต่อสู้กัน
USB
USB 10ครับ
โอ้โหแล้วโดด
10.0 ครับ
เฮ้ยโดนแบ่งฝั่งหมดแล้วด้วยดูฝั่งเขาแบบ แผ่นโคตรเยอะเลย USB
อ้าวแล้วฝั่งนู้นเบลนดี้ตกไปแล้วไม่มีคู่แข่งครับสำหรับ USB แล้วบูมงงเหลือแผ่นอีกไม่เท่าไหร่เท่านั้นครับผม
1 ต่อ 1 ฮะ
USB ก็กำลังจะหมดครับในช็อตนี้อ้าว
อ้าวล่วงเอง
เอ้า
อ้าวลวงเอ้าลวงคู่
แล้วเหลือกันคนละแผ่นเหลือกันคนละ
ใครลงใครชนะโอ้น้องไข่ดาวเลย
ชัยชนะตกเป็นของบูมงง
งงง
แบบงงๆฮะ
แบบงงๆมาเลยครับ ทุกคนจะได้แบบว่าพิมพ์พร้อมกัน
โอ้โห
สมมติว่าคนที่เล่นในคอนโซลอย่างเงี้ยได้พิมพ์ด้วยสมมุติว่าอย่างรหัส
ส่งรหัสภาษาไทย
รอบเนี้ยผมก็พิมพ์ว่า x ผมพิมพ์เป็น x t x c w เป็นภาษาไทย
ยังไงก็
แล้วก็ให้ทุกคนพิมพ์รหัสเข้ามา
ช้ากว่าคีย์บอร์ดปะวะ
ว่าไม่ผมคิดไม่ได้วะ โอ้โหจะได้แบบว่าเท่าเทียมกันทุกอะไรวะทุกคอนโซล
คอนโซลมันมีคีย์บอร์ดเหรอมันไม่มีดิ
เพื่อ
พี่เอกอันนี้ extreme หรือเปล่า
ไม่ extreme ครับ solo show ธรรมดา
อ๋อธรรมดาเหรอ
โอเค
เอ้ยแต่ว่า คนพิมพ์คีย์บอร์ดก็ไวกว่าอยู่ดีปะเพราะว่าการพิมพ์ในคอนโซลคือมันต้องกดแล้วก็เลือกทีละตัวทีละตัวเหมือนกันนี่หว่า
เออ นั่นน่ะสิ
ถูกปะ <laughs>
ดอเดช
ต้องบอกพี่เจมส์ปิดจอก่อนอันดับแรกใช่เหรอ เจมส์ทำรหัสหลุดตลอดเลยเหรอ
ไม่หลุดนะพี่คือผมแบบปุ๊บปั๊บไวๆอ่ะ
อ๋อปึ๊บปั๊บ
มา
คื อผมเล่นกับจังหวะกับพริบตาคนอ่ะ
เกมที่สี่เฮ้ยทันบ่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อ
หลังๆมา
ไวขนาดนั้นเลยเหรอ
ต่อเนื่องเลยเกมต่อเนื่อง
ใช่ครับ เชื่อว่าเขาไม่น่าจะทันมองเพราะแบบ ผมเลือกจังหวะที่แบบเขาพัริบตาพร้อมกัน
เราเป็นคนหัวสูงห วส้ม เอออุ้ยชุดเขาเท่มากเลยอะเมกากอซิล่า
ทำได้ไงวะ
แบทเทิลพาร์ท
เอาไปพวกเรา คุณศรีศิลา5กล่องนะครับ
ไปแล้วโอ้
let's go
โอ้แล้วเกิดหลัง
หน้ามูติดประตูกันหมดเลย
โอ้ โอ้ โอ้โหลืมบอกโพยก่อนเลยเอ้ยเดี๋ยวมันมีนี่ด้วยวะ
แอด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 
เอ้ย
มันมีไอ้หมุนแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยธรรมดากูจะไปไม่ได้อยู่แล้ว
โอ้ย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 
หลีกทางให้โคอาล่าหน่อยครับ
ขวาสุดล้อตลอด
Oh my gosh my gosh
โอ้ยติดติดติด
ล้อตลอด
ขวาสุดรอดตลอดทำได้ไงวะ โอ้เฉยเลยเฉยเลย
นี่ไงของจริงของจริง
แล้วมันทำได้ยังไงวะเนี่ย
ไป
โอ้
เออ ยกไปยกซ้าย
ทันไหมเนี่ย
เลนขวาคือมาหมดเลย โอ้ยอะไรวะ
โอ้
มันไหล
ยเข้าไปแล้วครับผม
โอ้ย
ค้อนใช้ค้อน
ขอ
คอน
ตีกระเด็นเข้าไปเลย
สวยโอ้โหกูปิวแบบโคตรสุด
โอ้
ผ่านนาทีด่านแรก
มา
เอามา
ใช่เหรอพี่เบิร์ดผ่านเหรอ
เฮ้ยรอดว่ะ
กูนั่งดูอีกละ กูนั่งดูอีกแล้วล่ะ
ไม่ทัน
เอ้ย แต่เล่นแล้วได้เล่นด่านสองสักทีครั้งแรก ที่ผ่านด่านแรกมาได้
บอกรหัสเอ้ยเออว่ะถ้าเราทำแบบว่าบอกรหัส4ตัวก่อน พิมพ์รหัส4ตัวก่อนใช่ปะ ผมแจ้ง4ตัวไปก่อนแล้วตัวสุดท้ายผมพูดบอก เฮ้ยอย่างนี้ได้ปะอย่างนี้ก็คือแทบจะเกือบเท่าเทียมกันแล้วนะ
เออ
คอนโซลก็กดหน้ากดรหัสขึ้นมารอ
ไป
เฮ้ยได้อยู่นี่ว่าเอางี้ดีกว่าผมว่าน่าจะ แหลมกว่า
โอ้ยเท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 กระจาดเทกระจาด
แหลมกว่าจริงกูตกเลย
อ่าอย่าอย่าอย่า
เหมือนจะเทกระจาดหรือเปล่าครับ
เทไปแล้วครับ
ฝั่งซ้าย ทีมชายเหนียวก็เกาะเอาไว้แล้วกัน
อึ๊บไปแล้ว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  โอ้ย
ดีนะ
เขาไปกันหมดแล้วว่า
ไม่ extreme เมื่อกี้ไม่งั้นตกรอบไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> ตกรอบไปละ
เอ็นเอียง
ทันไหมวะ
เฮ้ยโอ้โหมันเอียงจัด
เอ็นเอียง
มันเอ็น
โอ้ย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 
เกิน
เรียบร้อย
เยอะไปเยอะไปเยอะไป
โอ้เอินเกินเอินเกินเอ็นเกิน
เรียบร้อยแล้วล่วงไปอีกครั้ง
ไปเร็ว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  เอ้ย โอ
เก็บแชมป์ก็บอกไว้หนึ่ง
้ยไม่ทันแน่เล
โอ้ไม่ได้ตกมา3-4 รอบแล้วขอไปบ้างเถอะครับไอ้กระดาน
อ้า
ไอ้กระดาน
ไอ้กระโดดโอ้โหช่วยกันช่วยกัน USB
กระดก
เฮ้ยเกือบ
รอดยังครับ
ไม่ทันแน่เลย
เฮ้ยโอ้โหผมคนสุดท้ายเหรอเนี่ย ไม่ซ้ายนี่ซ้ายว่า
โอ้คนอยู่หน้าตรงนั้นประมาณ 50 คนน่ะหน้าเส้นชัย
ไม่ทันแล้วอ่ะ
เออไปใหญ่ฝั่งนู้นได้ขึ้น
อ่ะ
เออ
เอ้ยไม่ทันจริงด้วยใกล้ถึงแล้วอีก2 แผ่นเองอ่ะ
โอ้ก็ไม่ทันนะ
<laughs> ได้แค่ด่านสองว่ะ เออ มันเทกระจาดอะ
เฮ้ยพี่บวยเข้ารอบ
พุงสั่น
เดี๋ยว ตกไป ตกไปรอบแรก
รอบสองก็เกือบผ่านแล้วอีกนิดเดียวเอง
วันนี้พี่แบกรัวๆเลยว่ะ
แบกทีม
ฝากด้วยนะพี่
เดอะแบก
ได้เลยมา ลุย
ฝากด้วยครับ
ไม่เป็นไรนะเพื่อน
เฮ้ยร้อนในนั่งดูอีกแล้ว เออโหนบาร์มันต้องกด ชิปใช่ป่าวะ
สู้เขาด่านกดซ่วม
เออ
เมื่อไหร่พี่จะเลิกเล่นครับผมจะได้ไปนอน
<laughs>
ง่วงนอนกันเลยครับผม
ไปแล้ว
วันนี้คงไปนอนครับ บึ้ม
หาพระเอกก่อน
บึ้ม
อยู่ปะวะ นี่ไง
สวยครับกดซ่วม
ใช่ปะ
โอ้พัดลม ว้าว ว้าว โคอาล่า บัม บัมบัม บัมบัม รับปะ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 เป่า
บัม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 
บอม
ปะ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 เป่า
ไปแล้ว
ลาลัมบัมบัม
บอมบอม
เย็บ
บอมเยิบ
สวยครับ
จังหวะดีๆ
นี่คือ18คนแรก
บอมเยิบ
ล่วงไปแล้ว
โหเก่งจัด
เด็กเกาะเบาะ
เอ้า
ด้วย
ทำไมมัน เอียงเอียงได้ไงวะ
เดี๋ยว
เฮ้ย
เอ็นเอียง
มันเอ็นเอียง
เอ้า
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ข้างหน้านั่นกี่
เดี๋ยวพี่ลืมโดดพี่
คนลืมโดด
รีบลงอะ ลงละ
ชิบหายแล้วข้างหน้านั่นกี่คนน่ะ เฮ้ย
35 คนพี่
เดี๋ยวเฮ้ยรอด้วยทันอยู่ทันอยู่
พี่ผมว่าไม่ต้องโดดป่ะพี่โดดลงท่อขวาด้วยท่อขวาท่อซ้าย
ได้อยู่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 
เหรอ
เร็ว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 
<laughs> เรียบร้อย
ไปแล้วคนโดด
มันช้าจังวะ
<laughs>
ไอ้เวนเอ้ย ไปท่อแล้วกันไป
เรียบร้อย
ยังไม่ได้แตะขอบท่อเลย
แก้ตัวไม่ทันด้วย
วิ่ง อัตราเร่งไม่พออ่ะ
ผมว่าพี่อาจจะยังไม่ชินชุดใหม่
มัน
มันตึงตรงเป้าอะ
ยกแข นมันติดจักรแล้ ชุดจะขาด นั่งดูอีกละ เนี่ยนั่งดูอีกละ
โอ้โห ด่านนี้น่าจะยาก
แมมปะเนมแปมแปมปะเนมแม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 
แต่ยังไงทุกด่านมันก็น่าจะง่ายกว่าไอ้ด่านเทอ่ะ
มแมม
ด่านเทมันแบบ มัน เอียงน้ำหนักกันอ่ะ
ชุดมันหนักไปหน่อย
เฮ้ยชุดอะไรอ่ะ เฮ้ยอันนี้ชุดเท่
ยินดีต้อนรับสู่ร้อนในนั่งดู
สีดำด้วย
โอ้โหนี่ตัวเต็ง
ไปแล้วไปแล้วหุ่นยนต์กูไปแล้ว
เต็งทั้งนั้นเลย
เอ้ยอย่างผิว
อุ้มแอนิมอล
เฮ้ยไม่เบรกเลย
สตีฟบีโท
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยถั่วเขียวเขาเปลี่ยนชุดแล้วเนี่ย
จรูนเดี๋ยวจรูนก็เปลี่ยนเหรอจรูนก็เป็นโคทำไมเป็นโคล่าม้าสีชมพูอะ
แบ็คแฮมเบิร์กเนี่ยเปลี่ยนเป็นพี่หลอมอ่ะ
พี่หลอม พี่หลอมอีกแล้วเหรอ พี่หลอม
พี่หลอมเนี่ย
แบ็คฮัมบูก
ไปแล้วไปแล้วเข้าไปแล้ว
พี่หลอมยังตามมันหลอมหลอมอีกเหรอ
เฮ้ยชุดมายูนี่เท่จัง
เรียบร้อยครบคน
ที่เป็นเอเลี่ยนเกาะอยู่ข้างหลัง
แต่ละคน เราไปดูชาเย็นก่อนเดี๋ยวมาได้เลย ขอย้อนหลังได้เลยครับผม ยังตามมันหล่อมในนี้อีกนะสวัสดีพี่สวัสดีครับ แฟชั่น พูดถึงพี่หล่อมแล้วผมอยากเล่น DLC จัง
นั่นสิ มาตอนไหนไม่รู้ ต้องรอดูปีหน้า
ผมว่าน่าจะปีหน้า
โหด่านนี้ต้องไล่ชนกำแพงสินะ
เล่นจนเผาแล้วอ่ะ
แล้วกระโดดเกาะมงด้วย
แล้วไอเนี่ยพี่เบิร์ด ไอ้ Bloodborne Remaster
โอ้โหเมื่อไหร่ เมื่อไหร่อ่ะ เขารอกันทั้งโลกเนี่ย
stream ทุกวัน ถึงเวลา stream ทุกวันอีกนะรอบนั้นอ่ะ
60 frame rate ต้องมี
60 frame rate 4K มีหรือเปล่า
เค
DLC สมองไหล อยากกลับบ้านซีซั่น90
เรียบร้อยฮะ
อ้าว
จะเสร็จทางเบลดดี้หรือเปล่า
ไวจัด
ถูกต้อง
ไม่ไวจังอะ
ไวโคตรๆเฮ้ยคนนี้แชมป์หลายรอบมากอะวันนี้เห็นแชมป์ได้มงมาสามอันแล้วเนี่ย
แรกเลยพี่คนเนี้ย เขาหลายสมัยเลยนะคนนี้
สมัยนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนนะ
<laughs>
มันเป็นยังไงครับสมัยก่อน
โอเค
สมัยก่อนคือ มันโลกนี้เต็มไปด้วยภาษาจีน